สวัสดีพี่น้อง ฝากช่องใหม่ในเด้อครับ ช่อง มหานัทบ่าวไทยบ้าน Channel มื้อนี้ ก็เป็นคลิปแรกของช่องนี้เด้อครับเด้อ นัดก็หัดเฮ็ดหัดทำใหม่ อาจสิเว้าบ่ค่อยเก่งปานใด ก็ฝากพี่ฝากน้องติชมนำเด้อครับเด้อ นัดก็บ่ฮู้จักสิถ่ายอิหยัง เพราะว่านัดก็บ่ได้เปิด ตามช่องใหญ่ของ ลำเพลิน Official นัดก็บ่สามารถถ่ายในวงได้เพราะ อันเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์เนาะครับเนาะ นัดก็สิเฮ็ดคลิปตาม ภาษานัดบ้านๆ ธรรมดานี่แหละครับ เท่าที่เฮ็ดได้ ให้พี่น้องได้ติดตามรับชม วิถีชีวิต ความเป็นอยู่หรือ ธรรมชาติบ้านนอกเฮานะครับ ตอนนี้นัดก็อยู่ อันทุ่งนาแม่ป่วงเนาะครับ นัดก็อยู่น้ำเพิ่น ซอยเพิ่น อันซอยเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดอิหยัง เมื่อวานนี้ก็นัดก็ไปธุระเนาะครับ ไปธุระเสร็จ ตอนเช้าบ่ายมานัดก็มาช่วย แม่ป่วงเพิ่นเฮ็ดรุ่นเฮ็ดรุ่นบักพริก แล้วก็เฮ็ดรุ่นอันบักเขือเครือนี่ครับ บักเขือ บักพริก นะครับ ก็ซอยแม่เพิ่นเพิ่นมีพระคุณเพิ่นให้อยู่ได้อาศัยให้กินให้ยากเนาะครับเนาะ บาดนี้ก็ มื้อเช้านี้นัดก็ไปโดมครับ ไปอันซอยเพิ่นซ่อมสาก ฉากอันเวทีหมอลำสาวน้อยเฮานะครับ มันชำรุดนิดหน่อยกระจกมันหลุดนะครับเนาะ บ่ายมานัดก็ มาทุ่งนามาช่วยแม่ป่วงคือเก่า แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนพี่น้อง ก็เลย พาพี่น้องมารับชม ว่าแม่เพิ่นปลูกอหย่างแหน่ เฮ็ดอหย่างแหน่เป็นหมากเป็นผลไป อันนี้บักเขือครับพี่น้อง เนื้อที่บริเวณนี้ก็ ทั้งเวิดนี่แปดไร่พี่น้อง แต่ว่าโซนที่แม่เพิ่นอัน ปลูกผักนะครับเนาะ ก็ประมาณสามไร่ นาให้นั่นก็ประมาณ ห้าไร่รวมกันก็แปดไร่ แต่ ตรงที่แกปลูกผักก็ สามไร่ประมาณนี้ครับ อันนี้บักเขือเครือครับ นี่เสียหญ้าเสียหยังละเดี๋ยวเอาอัน ปุ๋ยฝุ่นขี้งัวมาใส่นะครับเนาะหดน้ำมันก็สิฟื้นแต่ว่าตอนนี้ก็สิเหี่ยวแน่ เพราะว่า แดดมันร้อนเป็นธรรมดาแหละครับ ตกเย็นมาเช้ามามันก็เขียวตั้งใบคือเก่านะครับเนาะ นี่ ติดลูกติดหน่วยแทบทุกต้นเลยพี่น้อง บักเขือนี่ก็ โดยประมาณที่เพิ่นปลูกคันนับเป็นจำนวนต้นก็บ่ต่ำกว่า สามสี่ร้อยต้นนะครับ อันนี้สวนบักเขือ นี่แหละครับ แม่เพิ่นก็เฮ็ดผู้เดียว ยามผมว่างผมก็มาซอยเพิ่นจังซี่นะครับ คันมีงานของเวทีของวงสาวน้อยเฮาก็ผมก็ไปซอยทั้งพุ่น นี่หน่วยบักใหญ่หนึ่ง เห็นว่าพี่น้องเป็นแทบสุดต้นนะครับ โซนนี้สิเป็นบักพริกครับ บักพริก ยาวไปพุ่น นี่บักพริกทั้งหมดพี่น้องแถบนี่ บักพริกก็บ่ต่ำกว่า สามร้อยกว่าต้นสี่ร้อยคือกันนะครับไล่ๆกับบักเขือนี่นะครับ นี่บักพริกนี่ว่างๆก็มาถอนหญ้า อัน ถอนหญ้าถากหญ้าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยเย็น แล้วก็ ซอยเวียกเพิ่นแหละพี่น้อง บ่อยากถอนมันอยู่ติดต้นอัน คันมีงานของวงก็ไป เฮ็ด อยู่วงพุ่นล่ะพี่น้อง นี่บักพริก เมื่อวานนี้ผมมาซอยเพิ่นตอนบ่ายก็ได้เสียหญ้าเสียหยังบริเวณนี่แหละครับ ใช้จกใช้จอบถากเอาแล้วก็ยงบักพริก เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับเนาะใส่ปุ๋ยขี้งัวหดน้ำ นี่ บักพริก บักพริกกับบักเขือนี่ก็ประมาณบักเขือประมาณสี่ร้อยต้นครับ บักพริกก็น่าจะประมาณสี่ร้อยโดยสายตาก็บ่ได้นับหรอกนะครับเนาะแต่ว่าก็หลายอยู่ คันมันเป็นมากเป็นผลก็ ห่วย ได้เก็บหลายอยู่ล่ะพี่น้องแม่ป่วงเพิ่นขยันเนาะครับเนาะ โซนนี้ก็สิเป็นบักแตงกวา นี่ แต่ว่าบักแตงกวาผมว่ามันบ่ค่อยงามปานใด คือจังมันแกนนะครับถ้าภาษาโคราชบ้านผมเขาเรียกมันแกนเนาะครับเนาะ คือว่า จริงๆแล้วเครือมันอาจจะขึ้นพันข้างก่อนที่ผมเฮ็ดข้างกันก็แม่ป่วงก็ ลุบไว้ มันน่าจะขึ้นค้างแหละแต่ว่ามันเหมือนกับมันแกนน้ำก็หดอยู่ปุ๋ยก็ใส่อยู่ฮอร์โมน ผมก็ฉีดช่วยแม่ป่วงอยู่ แต่ว่า เหมือนกับมันจะออกดอกแล้วมันจะออกผลนะครับเหมือนกับมันแกนแต่ว่าบางต้นก็ยังไม่ทันมีดอกดอก มันก็คงจะเริ่มใหญ่แล้วก็ขึ้นเครือพันค้างบางเลยครับ นี่บักแตงกวาครับ กี่แถวบุนี่ ประมาณยี่สิบประมาณสี่สิบห้าสิบแถวเลยครับ โซนบักแตง อันกับถั่วฟักยาวนี่ก็ ที่ช่วงที่ปลูกนี่ก็ประมาณสัก ถ้าเนื้อที่ก็ราวๆสัก สามงานนี่นะครับสามร้อยตารางวาสี่ร้อยสามร้อยตารางวาได้แต่ไม่ถึงสี่ร้อยตารางวานี่ ตั้งแต่แถวนู่น นี่ไล่มาแถวนับเป็นแถวเดียว บักแตงกวาก็ ประมาณห้าสิบหกสิบแถว นี่บักแตงกวา บักแตงกวา ที่เห็นเป็นต้นจังซี่มันบ่แม่นหญ้าเด้พี่น้องมันเป็นข้าวที่ ตอนเพิ่นเฮ็ดนามัน มันหกเลี่ยนะมันงอกซื่อๆบักแตงกวาสุดแค่นี้พี่น้อง พอมาเริ่มแถวนี้ก็สิเป็น ถั่วฝักยาว นี่ แต่ว่าถั่วฝักยาวงามอยู่พี่น้อง นี่ถั่วฝักยาวมันบ่แกนมันบ่ ภาษาคนเราเขาเรียกมันไม่แกนมันไม่กระแด้งนะ มันโตตามวันเวลาตามวัยตามอายุของมัน เริ่มแตกทอดยอดแล้วพี่น้องนี่ยอดขึ้นละ นี่ เดี๋ยวยอดขึ้นยาวๆมันก็สิไหลมาพัน ข้างตะข่ายตัวนี้เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นหมากเป็นผลบัดนี่ มื้อนี้แม่ป่วงเราบ่อยู่พี่น้อง เราไปอันบ้านไผ่ไปหาแม่ ไปเยี่ยมแม่เราแต่ว่าไปกลับครับเดี๋ยวเย็นๆแม่กับแม่ป่วงก็คงมาฮอด ทุ่งนาเพิ่นนี่แหละครับนี่ แตงกวาอาจสิบ่ค่อยได้ผลปานใดความคิดของผม แต่ว่าถั่วฝักยาวนี่ได้แน่นอนครับ กำลังแตกยอดไหลเดี๋ยวก็พันขึ้นข้างที่ผมกับแม่ป่วง พากันเฮ็ดซอยกันก็ ลุบนะครับเนาะ ลองลุบ นี่เห็นบ่พี่น้อง ถั่วฝักยาว ห่วยถั่วฝักยาวนี่คันเป็นมากเป็นผลนี่ คันได้เก็บมือมือหนึ่งมันก็สิบ่ฮอดบ่มือละ สามสิบสี่สิบโลห้าสิบโลนี่ ตอนเพิ่นออกฟักออกหน่วยใหม่ๆคือสิได้เก็บหลายดอกครับเพราะว่ามันออกเยอะเนาะแรกๆพอมันเริ่ม หลังๆไปพอมันเริ่มล้าๆ อายุมันเริ่มแก่ลงมันก็ฟักมันก็จะน้อยลงแต่ว่าก็ได้เก็บโดนนี่หรอกครับ กว่าสิหมดรุ่นนี้ก็ น่าสิเป็นเดือนกว่าพุ่นแหละครับ ตั้งแต่เริ่มเก็บฟักรอบแรก รอบแรกๆก็อาจจะได้มือนึง บ่ต่ำกว่าห้าสิบหกสิบโลถึงเจ็ดสิบแปดสิบโลถึงร้อยโลแล้วครับในความคิดผม เพราะมันหลายร่องเนาะครับ เฉพาะบักแตงกัวกับบักถั่วนี่ถ้าวัดตามเนื้อที่ก็ประมาณสามร้อยตารางวาหรือสามงาน นี่ เขียวได้พี่น้อง ก่อนสิไปลำกรุงเทพเที่ยวก่อนผมฉีดฮอร์โมนนี่นี่ทุกต้น แม่เพิ่นซื้อปุ๋ยฮอร์โมนมาฉีดผมก็ เฮ็ดซอยเพิ่นนะครับเนาะ นี่แหละพี่น้องนัดก็บ่รู้จักสิถ่ายหยัง นัดก็จะพยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง เฮ็ดคลิปบ้านๆเฮ็ดคลิปชีวิตชาวไร่ชาวนา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนะครับเนาะ อาจจะเป็นคลิปแบบ ทำอาหารอีสานบ้านเฮาแน่ คลิปหาปูหาปลาแน่ คลิปนั่งเว้านัวหัวม่วนกันแน่ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ช่องมหานัท บ่าวไทยบ้าน Channel นะครับเนาะ ผมก็ หัวแต่ฮัดเฮ็ด เฮ็ดก็บ่ได้คิดหยังหรอกพี่น้อง อยากเฮ็ดเพื่อ เฮ็ดคลิปแล้วให้พี่น้องเบิ่งแล้วม่วนมี ก็มีความสุขนะ เหมือนกับผมนั่งดูคลิปช่องผู้อื่นอย่างเสียเบิ่งแล้วก็มีความสุขก็อยากเฮ็ดให้ พี่น้องได้เบิ่งคลิปที่ผมทำแล้วก็มีความสุขเช่นกัน สุดท้ายนี่นัดก็ บ่มีหยัง สิเว้าเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่า มันก็ถ่ายมาแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้โซนบริเวณปลูกผักนะครับนุ่งกระท่อมแม่ป่วงครับ ผู้ที่ไถนาอยู่หันชื่อบ่าวเลียวครับ บ่าวเลียวนี่เพิ่นเป็นลูกชายเจ้าของที่พื้นนี่แหละครับที่เพิ่นป่วงเพิ่นเฮ็ด ไร่เฮ็ดนาอยู่เนี่ยครับ เพิ่นก็มาซอยแม่ป่วงก็ ยามเป็นหมากเป็นผลยามมีผลผลิตก็แบ่งปันเงินกำไรกันประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังไถนาครับไถนาฝั่งที่บ่ได้ปลูกผักนะครับเนาะโซนนั้นประมาณห้าไร่ ที่ทั้งหมดประมาณแปดไร่นิดๆนะ เพิ่นกำลังไถนาไว้ ก็บ่ฮู้เพิ่นสิปลูกหยังแล้วครับแต่ว่าผมคิดว่าคงบ่ได้ปลูกหรอกครับเพราะ บริเวณที่ปลูกอยู่นี่ก็ดูแลแทบไม่ไหวแล้วครับ นี่ เพิ่นอาจสิไถไว้ประมาณว่า รอฤดูกาล ลงนานะครับเนาะบ่ให้หญ้ามันขึ้น มักดินไว้ให้หญ้ามันตายนะครับเนาะ สุดท้ายนี่นัดก็บ่าวนัดก็ กราบขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิป ติดตามช่องมหานัด บ่าวไทยบ้าน Channel ผมจะพยายาม คิดคลิปหาคลิป มวลมวลชีวิตแบบอีสานบ้านเฮา ชีวิตคนบ้านนอกชีวิตบ้านๆเว้านัวหัวม่วนอาจจะมีตลกบ้างสนุกบ้างเป็นคลิปทำอาหารทำลาบทำก้อยบ้าง ให้พี่น้องได้ติดตามรับชมต่อไป สุดท้ายนี้นัดขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเด้อ ช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณครับ